ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่ดูรายการผ่าน YouTube ช่อง อธิบายเอกวาล นักสร้างพิวัตกรรม ก็วันนี้นะครับ เข้ามาพบกับผม ผู้อธิบาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้ ในหลายๆที่ แต่บางที่อาจจะคอมเมนต์ไม่ได้ เพราะว่าบางที่นั้นมีไว้เพื่อการตอบคำถาม แต่บางที่มีการคอมเมนต์ได้ พูดคุยได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะเชิงด่า ก็ ขอไว้นิดนึงนะครับ คอมเมนต์ครับ ไม่ใช่การด่า มันไม่สนุก มันไม่ได้มีความรู้เกิดขึ้นมาใหม่ ก็สำหรับวันนี้เข้ามาพบกับผม อธิบายเอกวาล มีคำถามครับ ก็คำถามเราก็เกิดขึ้นว่าเกี่ยวกับนาฬิกา นาฬิกาแล้วมันเกี่ยวอะไรครับ1 วัน มีกี่ชั่วโมงอ่ะ1 วันมี24 ชั่วโมง ครึ่งวันมีกี่ชั่วโมงครับ ครึ่งวันก็0ถึง12ก็ได้ครึ่งวันแล้ว6 โมงเย็นเคารพธงชาติ2 โมงเช้าเคารพธงชาติตอนเช้า6 โมงเย็นเคารพธงชาติตอนเย็น ก็คำถามก็เกิดขึ้น ใครเป็นคนคิดค้นนาฬิกาล่ะครับ ใครล่ะครับ ทำไมไม่เอา10 ชั่วโมง เป็นครึ่งวัน ผมก็ว่าง่ายดีนะ10 ชั่วโมง นิ้วผมก็มี10 นิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ง่ายดีอ่ะ10 5อยู่ตรงนี้ มันแปลกไหมครับ แล้วนาฬิกาที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขากำหนดไว้ มันแปลกไหมครับ สมัยนาฬิกาทราย นาฬิกาทรายก็ยุคกรีกยุคโรมันยุคอียิปต์ เขาตั้งอะไรของเขาอ่ะ เขาเอา12 ลูกบาศก์ ใส่ไว้นาฬิกาทราย แล้วก็มีการ ตกลงถึงพื้น นึกว่าตรงนั้น12 ลูกบาศก์เท่ากับครึ่งวัน เป็นไปไม่ได้อ่ะ แล้วนาฬิกาแดดล่ะ นาฬิกาแดดก็จะมีมุม ดวงอาทิตย์ก็จะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะตกกระทบ 12 คาบของดวงอาทิตย์ ก็จะเป็น ครึ่งวันหรือเปล่า เอ๊ะผมก็ว่ามันแปลกนะ เอาก็เทียบกับไทยสิ คนไทยใช้อะไรอ่ะใช้กะลาเจาะรู กะลาผ่าซีกนะครับ ลูกมะพร้าวเนี่ยแหละ เอาเฉพาะลูกกะลามันผ่าซีกแล้วเอาเฉพาะรูด้านตามันตรงตามันนะครับ แล้วก็เจาะรู สมัยนั้นตีไก่ ก็ตีไก่นี่แหละครับตีไก่เสร็จปุ๊บหรือว่าต่อยมวย เราก็เอากะลามะพร้าวไป ใส่อ่างหรือว่าใส่โหล ลักษณะใสที่มีน้ำบรรจุอยู่ กะลาจมเมื่อไหร่เราก็ตีระฆังเป้ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหมดยก แล้วเราจะกำหนดเวลายังไงอ่ะ ใครเป็นผู้กำหนดเวลา ใครเป็นผู้บอกว่าเอ้ย เอาเลข12ดีกว่าแต่ผมว่า10นิ้วของผมเนี่ยผมนับง่ายดีเนี่ย เหมือนผมมีตังค์10 บาท20 บาท มี5 บาทผมก็นับง่ายอ่ะ มันแปลกไหมครับ แต่คำถามเหล่านี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองดูคำถามอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมอาจตอบไม่ถูกหรือไม่ถูกผมก็ไม่รู้ครับ ทำไมครึ่งวัน เศษ1/2ถึงมี12 ชั่วโมงทำไม1วันถึงมี24 ชั่วโมง ใครเป็นผู้กำหนดเขาก็ต้องมีหลักเกณฑ์มีอะไรของเขาแล้วครับ แล้วถ้าเอา10 ชั่วโมงอ่ะ เป็นครึ่งวันอ่ะมันไม่ดีกว่าเหรอ จำง่ายดีตรงนี้ก็ รอคำตอบนะครับจากท่านผู้ชม เดี๋ยว ถ้าท่านผู้ชม ได้ดู ตัวเลือก โอ้ยเกมโชว์เรานี่มีตัวเลือกด้วย ก็เกมโชว์เราก็เป็น ลักษณะชนิดใหม่นะครับ คณิตสดทศกัณฐ์ พันสัมผัส ก็ตรงนี้ก็เป็น คือคณิตสดเนี่ยมันสดจริงๆครับของเราไม่ใช่ศาสตร์โบราณเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่สดสดอธิบายกันสดสดคอมเมนต์กันสดสดตรงไหนคอมเมนต์ได้ผมให้คอมเมนต์แต่อย่าเข้ามาด่านะครับผมไม่ชอบ เพราะว่าอธิบายเอกวาลไม่ชอบการด่า เข้ามาอธิบายให้ล้นฟ้าทั่วแผ่นดิน โอ้โหมันคือ อะไรประมาณนี้ได้นะครับ ทศกัณฐ์นี่คือมี10หน้าอันนี้ไม่ใช่ทศกัณฐ์นะครับ เพราะว่าหน้ามีแค่หน้าเดียวมันต้องมี จุดข้างบนที่เขาเป็นหน้าเพิ่มเติมว่าพันสัมผัส พันสัมผัสก็คือโหผมจะหาวิธีสัมผัสให้คุณเห็น ถ้าคุณตอบไม่ถูกคุณก็ต้องหาวิธีตอบให้ถูกแล้วผมก็จะตั้งโจทย์ให้คุณถามให้คุณตอบให้คุณได้สัมผัสได้อธิบายกันสดๆ ก็เข้าตรงนี้นะครับ ทำไม ครึ่งวันมี12ชั่วโมง1วันมี24ชั่วโมง นะครับ นี่แบบนี้ง่ายมาก ก็คำตอบก็จะมี ข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D ท่านชอบคำตอบไหน ก็เป็นเรื่องที่ท่านเป็นธรรมชาตินะฮะ ก็สามารถตอบคำถามเข้ามา เผื่อท่านจะมี ข้อสังเกตมีจุดวินิจฉัยว่าเอ้ยทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ครับ